ไม่รู้ว่าปิดหรือเจ๊งนะ เพราะมองเข้าไปในร้านก็ไม่เห็น ที่ Finland ตอนนี้เป็นฤดูของเจ็ดสิบห้าบาท มีสี่ยูโร แล้วก็นี้คือไซส์ อืม อร่อยมาก คือต้องบอก โอ้ อร่อยมาก อร่อยค่ะ Hi Hi ทุกคนจ้าก็คือเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมีการนี่ <laughs> โพสต์นิด มีการออกทริปใหญ่กันก็สอง week นะคะ เป็นการ road trip ก็คือขับรถไป visit ในแบบโซนต่างๆ จังหวัดต่างๆของ Finland แล้วก็จะมีข้ามไปอีกประเทศหนึ่งนะคะ ก็แต่ดูสภาพเล็บของดิฉัน หากไม่ปรึกษาเลยจ้า ก็เลยเดี๋ยววันนี้เหลือเวลาสามชั่วโมงใช่ไหมเดี๋ยวจะไป ลองเข้าร้านทำเล็บที่ Finland กันค่ะว่า จะมีไหมอันดับแรกก่อน <laughs> เพราะว่าหายากมาก สอง ราคาเป็นไง สาม คุณภาพดีไหมนะคะ ก็คือจะไปถอดเลยเพราะว่าเราทำเล็บมาหลายปีแล้ว ก็คือเล็บเจลเราไม่ได้พักเลย ก็คิดว่าอาจจะพักหรือใดๆอาจจะเปลี่ยนเป็นการเลือกต่ออะคริลิกแบบนี้เนาะ เพราะว่าเวลามันหักบางทีมันแบบ อับเจ็บเล็กๆนะคะ ก็ อาจจะไปเอาอะคริลิกออก แล้วก็ทำเจลธรรมดานะคะ ดู เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าราคาจะน่ารักไหม แล้วก็จะเป็นยังไงนะจ๊ะ ออกมาจากห้องแล้วค่ะ นี่จะบอกว่า นี่คือสกูตเตอร์ ซึ่ง ที่ Finland เนี่ยเขาจะมีสกูตเตอร์แบบเมื่อกี้เนี่ยนะ จอดให้ตลอดเลยค่ะ ให้ในทุกที่เลย ซึ่งมันก็เหมาะกับคนที่ไม่ ไม่อยากเดิน เราก็สามารถขึ้นสกูตเตอร์ไปได้เขามีให้เช่า ผ่านแอปพลิเคชันเหมือน feel ที่แบบเราเช่า Grab อะไรแบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ คืออากาศดีมากค่ะวันนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศา คนก็จะมีความแบบว่าเออออกมา หากิจกรรมนู่นนี่ทำกันนะคะ แล้วก็ประกอบกับมีแดดเฮ้ยคนเยอะมาก นี่นะแบบว่าหนุ่มน้อยสุดหล่อก็ แล่นรถผ่านไปเรียบร้อย ก็คิดว่าพ่อแม่เขาก็คงจะแบบ เดินอะเนาะ ส่วน ลูกก็บอกว่าขอนั่งสกูตเตอร์ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คือวันนี้เป็นวันที่อากาศดีอีกวันหนึ่งเลยค่ะของที่นี่เราก็เลยแบบ คนออกมาเยอะมากเลย แล้วก็แดดด้วยอะไรด้วยเนาะ เฮ้ยน่ารักเขานั่งกินเบียร์ คนขายก็คืองานดี <laughs> อืม ในส่วนของดอกไม้อย่างที่บอกว่า โอ้ยมันเป็นฤดู summer ที่ ว่าง่ายคือดอกไม้ผลิบานนะคะ ดีจังเลยอ่ะคนออกมา เชอเราคือลืมเลยว่าจะต้องไปทำเล็บจ้า ก็คือ เห็นตลาดแล้วก็มี ความแบบตื่นเต้น เพราะว่า ผลไม้เขาสดมาก คือช่วงนี้มันเป็นฤดูของสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ ทุกบูธเขาก็ทุกเต็นท์เขาก็จะมีสตรอเบอรี่เลย แต่ดีกว่าสตรอเบอรี่ก็คือคนขาย <laughs> งานดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำเล็บก่อนไปทำเล็บก่อน คันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ เป็นรถพาเที่ยวรอบเมือง อ้าวจะไปวัดกันหรือเปล่ากับ รถบรรทุก น่ารักจัง ทำไมเมืองน่ารักแบบนี้ น่ารักมากๆเลย ดูสิ หาไม่เจอสักที ร้อน ร้อนแล้วจนต้องถอดเสื้อเลย ไม่เจอเว้ยทุกคน สงสัยต้องเข้าไปในห้าง ไปดูใหม่ เขาบอกว่า ร้านอยู่ข้างในนี้ ไม่น่าใช่เนาะ อันนี้เหมือนแบบ เออ Finally ทุกคนเราเจอร้านแล้วค่ะ แต่เดาได้มาว่าเกิดอะไรขึ้นร้านปิดจ้า วันนี้ร้านไม่เปิดหรือร้านเขาเจ๊งไปแล้ววะ สรุปนะคะก็คือเล็บของดิฉันก็ยังจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ งั้นก็ไม่ต้องทำแล้วค่ะ ปล่อยให้มันหัก มันหลุดมันลอกไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตลาดข้างนอกกันดีกว่าค่ะ เป็นตลาด เรียกว่าตลาดข้างบ้านเลย เพราะว่าเดินมาไม่ถึงห้านาทีค่ะ ก็เจอแล้ว แล้วก็ ดีดีไปหมดเลยชอบ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วกันเนาะ อ๋อเราว่าเขามีงานแหละ ก็คือเหมือนเป็นความแบบตลาดบ้านเรา ทุกคนอันดูน่ารักมากเลย ลืมเอาแว่นมา อย่างแบบสตรอเบอรี่ก็แค่แบบ ห้ายูโรเองอะ คือมันเป็นฤดูกาลของพวกสตรอเบอรี่ผลไม้ของที่นี่นะคะ แดดก็คือ แรงใช้ได้อยู่ โอเค ทุกคนค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แต่ได้อะไรมา ได้ผลไม้มาสองชนิดค่ะ เพราะว่าตรงนั้นมันมีตลาดเนาะ เป็นผลไม้ที่สดสดมากจริงๆ เพราะว่าที่ Finland ตอนนี้ แล้วลูกใหญ่มาก ที่ Finland ตอนนี้เป็นฤดูของสตรอเบอรี่ แต่ไม่รู้เชอร์รี่ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าที่แน่ใจก็คือเป็นฤดูของสตรอเบอรี่ เราก็มั่นใจว่าสตรอเบอรี่จะต้องดีงาม เราก็เลยซื้อไซส์ใหญ่สุด มันมีไซส์แบบ เออ สองยูโร ประมาณ แปดสิบ บาท เจ็ดสิบห้า บาท มี สี่ ยูโร แล้วก็นี้คือไซส์ ห้า ยูโรนะคะ ถ้วยนี้ เรามาลองกันดีกว่า ไม่ล้างเลยละกันเนาะ มั่นใจมากว่าปลอดสารพิษ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท น่าจะประมาณแบบ สิบห้าสิบหก ลูก เหมือน คือมันเงามากอะทุกคนดูดิ เห็นปะ เงามาก เงาจนแบบนี้เขาเคลือบเหรอ หรือมันคือ เน signature หรือแบบมันคือ nature เลย อืม อืม อร่อยมาก คือต้องบอกอย่างนี้ว่า มันมีความหวานแล้วอมเปรี้ยว มันไม่ได้แบบหวานจ๋าเหมือนที่เราไปกินที่เกาหลี แต่คือเป็นคนชอบอะ คือได้เลย อืม โอ้ อร่อยมาก นมข้นหวานก็ไม่ต้องเลยค่ะ อุ้ยแนะนำจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะซื้ออีกถ้างั้นนะ เพราะตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่อร่อยหรือเปล่าหรือยังไง แต่ว่าทุกร้านขายหมดเลย อืม อืม อร่อยค่ะ อืม happy ไปกินก่อนเนาะ เอาลืมเชอรี่ อืม โอเค มาดูในส่วนของ น้องเชอร์ ใช่ไหม ก็ลูกใหญ่มาก นี่ อืม ไม่ได้เป็นเวอร์ชันกรอบ ก็จะเป็นเวอร์ชันที่แบบ มีความหวานแล้วว่าเพราะว่าเรากินสตรอเบอรี่ไปแน่ๆเลยความหวานมันก็เลยแบบลดลง อืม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 อร่อย อืม คุ้มค่ะ ร้อยแปดสิบห้าบาท Let's go ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สามโมงครึ่ง น่ารักมากเลย ดอกไม้ บ๊ายบายนะ ดอกไม้ For two weeks ไปไหมคะ ไปไป Yeah ไปไหนเนี่ย
And the hotel.
โอเค Let's go ค่ะทุกคน เรามาดูกันดีกว่าว่าปักซี่จ้ะสอง week นี้ road trip ของเราจะไปที่ไหนบ้างนะคะ ไปดูกัน แดดแรงดีจริงๆวันนี้ หมดเวลาแล้วไปก่อนนะคะทุกคน vlog หน้ารับรองสนุกแน่นอน ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe ให้ Ploysuay Channel ด้วยนะคะ